เดี๋ยวกลับบ้านเลยเหรอ
ตัวนั้นมีตัว
โอ้ครับไอ้
ผงกะหรี่อะไรเนี่ยเอ้ย
เยอะตรงนู้นก็มีอีก
โอ้ย
ส่วนรวมส่วนรวม
เดี๋ยวก็มีอีก
อย่าเสียงได้ อุ้ยรอปูดำครับ
เออ
ตัวใหญ่ด้วย
ปล่อยแม่งเลยตัดได้อย่าเพิ่ง
เฮ้ย
อย่าเถียงกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวสูญพันธุ์ปล่อยมันปูไข่น่ะ
มีเดี๋ยว มันต้องมีตัวผู้นะ
เนี่ยผัดผงกะหรี่แนทหมดเลยแซกหมดเลย
ตัวใหญ่ เลยมัดลง
มึงให้กูเลือกก่อนนะกูไม่ว่างเว้ย
ไปเชือกมาเชือกมามัดมาเชือกมา
พี่แนทถือผมหน่อย
ก็มัดตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวมัน
เชือกมา
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ผิดพลาดเดี๋ยวมันตก
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้เชือกเดี๋ยวกูเชือกให้นะ
สะพาน
เอามาแล้ว
เอาแล้วทะเลาะกันแล้วครับปูเดียว
ไข่ด้วย มีไข่ด้วย
โอ้ยหลอกนะ
โอ้ยตัวนี้ไข่เนี่ยแน่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
แน่นด้วย
เดี๋ยวดูก่อนมัดก่อนมีไม่มีดูก่อน
จริงเปล่า ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เนี่ยมึงดูตรงนี้ก็รู้แล้วเนี่ย
มันต้องแงะดูจะแน่ใจ
วางรอบปูดำครับที่คานเรือ
ร้อยบานไม่มีใครถีบหน้าจะแรง
ต้มเลยต้มเลยต้มเลย
เนี่ยกูสนใจเดี๋ยวหน้ากู
มี
ต้มเลยต้มเลย
เดี๋ยว
ต้มเลย
ไปผสมตัวนั้น
ต้องต้มเอง
เฮ้ยเข้าไปแน่นเลือกดูดิ
ผมไม่เชื่อ
คิกซี่ไง
ผมไม่เชื่อมันมีไข่อ่ะ
คิกซี่อ่ะ เฮ้ยคิกซี่อ่ะกดผีเสื้อ
เอา
พี่ตา
กูจะบ้าตาย
มันขาดอะไรดูฉันด้วย
แอแซกปล่อยแล้ว
เอ้ยออกก่อนเลยไหลออกมามันหนีบมันหนีบมันหนีบอยู่
ไป
กูเดี๋ยวไม่เน่าเขาดีว่ามึงแจกของเน่าแล้วพวกมึงนี่
ปูไข่ครับปูดำไข่
กูเล่นสองเครื่องอะไรมา
ในสองเครื่องเลย
โอ้ยแน่นตัวเนี้ยมองไงกันแน่น
เอา มือตุ๊กก้ามานี่
ตุก้ามานี่
นะ เดี๋ยวกลับบ้านก็เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมันคานไปหายเฮ้ยไปแล้วออกมาแล้ว
ปล่อยตกน้ำเลยแซก
อุ้ยไข่โคตรแน่นเนี่ย
แน่น
ถ่ายเปล่าไม่เชื่อลองต้มดูลองไปต้มดู
ไข่ดำปีเลยเดี๋ยวเรามันเลยเนี่ย
ดูไอ้ตรงไอ้นั่นมันเนี่ย
แน่น
มันต้องมีตัวผู้นะ
เนี่ยสังเกตไม่ต้องดูอะ เปลือกเป็นอย่างเงี้ยแน่นทุกตัว
มันต้องมีตัวผู้นะ มีตัวเมียแล้ว
ดูครับนี่ครับ
เอาเชือก
ต้องมีตัวผู้
มัดปู
ไอ้เชือกอะ
พี่ดักแต่ไงตรงนี้ไง
ดูครับนี่ครับมัดปู
มียางอยู่มีรูอยู่
อ๋อรู้แล้วเหรอ
อย่าเอาเนื้ออันนี้มาต้มเลยนะ
มันมีตัวผู้
ลำบากนะปูตัวเมียมันเนี่ย
เนี่ยบาดกูเถ่าตัวเท่านี้กัน
ทำไม
เร็ว
นี่ไปดักต่อไปดัก
อีแม่เย็ด บอกแล้วโคตรเล่าปูตัวเมียเนี่ย
ปล่อยมันก่อน
เอ๊ะ
หันออกมาหันออกมาจะเรียกออกมาจะรอบเลย
ออกจากรอบเลยออกจากรอบเลย
มันขาดลงไปหายอ่ะ
แซกมันเลยแซกไงเกมมาแล้ว
แทงมัดแทงมัดแทงมัดแทงมึงกับมัด
เน้นมัดจริง
นี่ครับ
เอา
ดูครับวิธีการจับมัดปูดำ
นะท้อนะท้ออย่าไว้ใจนี่
อะไรอ่ะ
อย่าวันจริง
อย่าไว้ใจไอ้นี่อ่ะ
ดูว่ามีไข่เปล่า
อย่าไว้ใจไอ้นี่
เอ้ยผมลืมตัวพี่ สาเล่นลงกับน้อง
โอ้ไปทันแล้วพี่ไปทันแล้ว นี่ครับมัดปูดำมาดูของเอาพันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ยต้องต้มเลย แต่รู้แน่นไม่แน่นมีไข่ยิงมาเอา โอ้โหนี่ครับ มืออาชีพ
มันต้องมีตัวผู้
มันกอกันแล้วไม่มีแล้วมีไข่แล้วก็
รู้ได้ไง รู้ได้ไงเป็นปูอ่ะ
เฮ้ยฉันมั่นใจ นอกจากมันเพิ่งกอกันอ่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวมันมีไข่แล้วตัวผู้ก็แยกย้ายกันแล้ว
มันไล่ก็กันมันแล้วมันออกมัน
มาไหนกับก้อนเริ่มกัดกัน
ไม่มันต้องกอกันแล้วน่าจะมีไข่อ่ะ
เหรอ แล้วไปวางอีกมันจะได้ป่ะอ่ะ
นี่ปูดำไข่
เอาตัวอื่นเดินมาก็เสร็จเราอีกไง
ฮะ
เผื่อมีตัวเดินมาอีกก็เสร็จไง
วางที่เดิมไหม
เออ
นี่ครับ
เห็นป่ะ
แน่น
ฮะ เห็นป่ะเนี่ย
นั่น
มันกามันอาได้ไง มีแง่ดูเลยเหรอ
มีป่ะ
มี
ฮะ
เอาแต่ปูไปวางรอบวางก่อนดิ เอาแต่ปูอย่างเดียวเลยด้วย เอาเราวางก่อน กูอีกรอบนึงมีเปล่า ฮะ มีปูแล้วมีงู นะครับวางรอบๆคานเรือ ตอนนี้ก่อนหน้าได้มา3ตัวแล้ว2ตัว3ตัวนู้น4ตัวแล้วครับ ไปกูแล้ว ตามไปดู
จะตัวมะละกอ
โอ้ยวางไกลกะ <laughs> เดี๋ยวไปดูแล้ว ไอ้ไม้ตัวแล้ว นะ ก็มาวางงี้เนี่ยมันน่ามี เอ้าอันนี้ก็มี ไหนตัวแล้ว
เห็นไหมได้ผัดผงกะหรี่แล้ว
ปูผัดผงกะหรี่ ไซส์มินิ ได้2ตัวเนี่ยโอ้ยนี่ครับเจ๋วครับ
จับไงแล้วจับยังไง
2รอบ2ตัวเลยครับ
อะไรออกมา
เอานิ้วให้มันกัดก่อนนี่
จะจับได้
อะไรออกมา
เย็บทำไมเย็บ เย็บอี เย็บ
ปล่อยมันเลย แก้เชือกก่อน
ไปปูกัด
จับของอ่ะ ปล่อยได้ครับปล่อยได้
มาเลยมาเลย
เนี่ยผัดผงกะหรี่ตัวนั้นเนี่ยมันสวย
มีตรงนั้นปูขายเนี่ยแจ๋วขวา
ไม่รู้นะกูยังไงตาไอ้ได้เอ๊ะ
ยัง
ตรงไหน โอ้มืออาชีพมัดปู
เหี้ยล่อมือกูหาย
เอาติด ทำไมมันแรงมัดไม่ของแขวเลย
จับปูไม่ถนัด
ตัวมันใหญ่เกิน
ใจเย็นนะลูก
อันนี้ตัว ลงไปกูเราไปไหนหาแล้วอ่ะ มีเปล่า เหมือนกูหลอกเขาป่ะน่ะ นี่ปูมันอยู่ตามเอ้ย เออ ตัวเล็กจับยาก อยู่เนี่ย ครับ งูเข้าไปกินปลาอยู่ไหนครับ ดูหลอปู เนี่ย มาเริ่มเลยเนี่ย
โอ้ย ปลาใหญ่กว่าตัวมึงอีกไอ้เหี้ย
จังหวัน งู
ไม่รู้มันจะขายไหม จะขายไหม
ไปขายด้วย
เออ
ไปแล้ว ปลาใหญ่ตาย
มาแล้วมันจะไปไง มัดอยู่นะนี่
ดักไปวะ
นี่ แล้วเมื่อก่อนอันนี้ตอนน้ำโตมันก็เดินออกมาเยอะน่ะ
เออ ดัก
อ้าว กลับหัว
ออกมาจะพัง
เอาว่าไงอ่ะ เฮ้ย ปลาช่อน ช่อน ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ย้ายที่ ย้ายที่
ตรงไหนดีเนี่ย
เนี่ย ตรงเนี้ย ใต้ปลานี่เลย เนี่ย ตรงเนี้ย
ตรงไหนที่เราไม่เคยดัก
ไปหมด นั่นแหละ เผื่อมาอยู่ใต้หิน <laughs> จมเลน ไม่มี
เขาบอก
อันนี้ต้องเริ่มเลย
ตรงเนี้ยมันได้แต่ปูไข่
ทองหลางเลยเนี่ย
อุ้ย จัมโบ้ มันเหลืองๆ เนี่ย มันใช่ปูดำนะ
ทองหลาง
ดูฝีมือน้อง
เนี่ย
แน่นแน่นเจ้าก็
สีแรไม่แน่นว่ะ
ไปกลับบ้าน
แน่น
เฮ้ย ไข่เนี่ย
อืม
เฮ้ย พ่อ
ปูไข่
เหี้ย
บอกแล้วสีแรไม่แน่น
ไม่ แต่ตัวเนี้ยเขาบอกแล้วแต่เขาแก๊ก
กอกแก๊กกอกแก๊ก ดูมัดปู ดูมัดปู ไปไหนเนี่ย
ไม่เชื่อ
แต่มันตัวมันใสอะไรโผล่แล้ว
โผล่
เหมือนผึ้งอะไร ผึ้งหลอกขาบอะ
ใช่แล้วครับ
อะไรอะ
วางรอบความ
เฮ้ย เชือกไม่พอว่ะ ตัดไอ้พวกนั้นมาปะเร็ว
ตัดยังไง
ขุด ขุด ขุด
เนี่ย ถูสังกะสีเนี่ย ถูสังกะสีอะ ถูสังกะสีอะ
ถูเท่านั้นเร็วหน่อยนะ
ถูสังกะสีอะ ต่อ ต่อด้วย
ต่อให้กูดิ
แม่น้องผูกได้เหี้ยเอ้ย น่ะผูกไว้
เดี๋ยวเราน้ำหนัก
อ้าว ปู
ติดกะหรอ
ทั้งวัน ทั้งวัน
เราได้เยอะฟ้าแล้ว
โอ้ เขาเอาอะไรไปเกทับเราวะ แถวแค่เราเนี่ย
ก็ได้แค่สองตัวเอง ของพี่ตะตัวแล้วของช่างวันตัว
เดี๋ยวดู โอ้ย ตอนไหนมาเนี่ย เออ เดินตักปูน่ะ
บอกขโมยมา
เดินตักปูแล้ว งานได้ครับ หลายตัวเลย ปูดำ ทะเลสดๆ